มาดูตัวเลขโควิดวันนี้ครับน้องเอเป็นไงครับ
ตัวเลขโควิดของเราวันนี้นะคะ จากที่เราเนี่ยต่ำกว่า สองพัน มา สอง วันติดต่อกัน วันนี้ตัวเลขปรับขึ้นมานะคะ เกิน สองพัน มานิดหน่อยค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้า รายสองพันสองร้อยหกสิบสาม
ก่อนหน้านี้มันมันต่ำกว่าสองพันแล้วนะมันอยู่ที่พันแปดนี่นี่โดดมาเป็นสองพันหนึ่งร้อยเก้า
ใช่สองสองหกสาม ใช่ค่ะ สองวันติดต่อกันเนี่ยเราต่ำกว่า สองพัน มาหมดเลย วันนี้ขึ้นมานิดหน่อย
อืม
สองพันสองร้อยหกสิบสาม รายนะคะ ที่ติดเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนาะ
ครับ
ส่วน เอ ที เค ค่ะ ผลอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบหก รายค่ะ
เอ ที เค สูงอ่ะ
ใช่
อ่า
เอ ที เค กลับมาสูงแล้วนะคะ
สองพันสองกับสี่พันสองนี่มันเกือบเจ็ดพันใช่ไหม
ใช่ค่ะ หกพัน กว่า หกพัน เกือบ เจ็ดพัน
อืม
หกพันสี่ร้อย กว่ารายนะคะ
อันนี้ผมว่าโทษนะผมว่ากระทรวงสาธารณสุขต้องให้ข้อมูลหน่อยกรมควบคุมโรคต้องให้ข้อมูลหน่อยว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่มันขึ้นมาเป็นจากจากต่ำกว่า สองพัน เนี่ยนะแล้วมาเป็น สองพันสองร้อย วันนี้นะ
ค่ะ
แล้ว อาร์ ที พี ซี อาร์ เอ ที เค ก็สูงเป็น สี่พันสองร้อย เนี่ยนะเพิ่มตรงไหน
อืม ไปเจอกันยังไง
เพิ่มตรงไหน เพิ่มในพื้นที่ไหนตรงไหนสมมุติว่าสมมุติว่า
ในจังหวัดเหรอคะ
เอ่อ เอ่อมันเพิ่มจากการที่เราเปิดผับบาร์ป่ะ
อืม
สมมุติอย่างเงี้ยนะมันเพิ่มตรงไหน
อืม
แล้วก็เฝ้าระวังจุดนั้น
ค่ะ
เออ
แต่ก็ภาพรวมก็ดีมากนะ สองวันที่ผ่านมารู้สึกดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็ส่งผลให้ทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเตรียมเสนอเรื่องของการยกเลิกระบบ Thailand Pass ด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
ต่อที่ประชุมของศบคในวันที่ สิบเจ็ด หรือวันศุกร์นี้นะคะ โดยจะมีผลให้บังคับใช้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปด้วย
เพราะคนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยก็ไม่พบว่ามีเชื้อนะ
ใช
คน่ป่วยเขาก็ไม่มาอยู่แล้วนะเรื่องอะไรจะไปป่วยอยู่ต่างต่างบ้านต่างเมืองนะมันไม่สนุกกันนะ
ค่ะ เขาก็ เขาก็รักษาตัวให้หายก่อนแล้วค่อยเดินทางดีกว่า
อืมต่อให้มาป่วยในประเทศไทยที่มีหมอมีพยาบาลมีตังก็เข้าได้ทั้งรัฐทั้งเอกชนเนี่ยมันแต่มันก็ไม่สนุกอะคนป่วยอะ
จริง อืม จริงด้วยนะคะ
เออเขาก็คงไม่มา
ดังนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรายกเลิกของ Thailand Pass จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
จากค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนที่ติดเชื้อในประเทศรวมถึงที่เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่มีชาวต่างชาติเลย
ครับ
ต่างชาติมีเข้ามาเล็กน้อยนิดหน่อยเองนะคะที่มีติดเชื้อในในเมืองไทยนะคะ
อืม